สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเครื่องมือช่างตัวใหม่ที่จะมาใช้งานในช็อปเป็นของแบรนด์ TEH TEH เนี่ยครับผมเป็นแบรนด์เครื่องมือช่างคุณภาพดี แล้วก็มีมาตรฐานอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่มีเครื่องมือช่างต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งแบบมีสายแล้วก็แบบไร้สาย และตัวที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้นะครับก็เป็นตัวไขควงกระแทกไร้สาย TEH รุ่น LID สองสามศูนย์ เป็นรุ่นโฉมใหม่นะครับ ให้แรงบิดสูงถึง สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ตัวเครื่องและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะบรรจุมาในกล่องกระดาษที่แข็งแรงอย่างดีเลยแพ็กเกจเนี่ยนะครับผมค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขามีอะไรให้มาบ้าง นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ผมได้ทำการแกะออกมาจากกล่องนะครับ ก็จะมีหนังสือคู่มือการใช้งานนะครับ มี ให้หลายภาษาเลยนะครับ แล้วก็ตัวไขควงกระแทกไร้สาย TEH ตัวเครื่องนี่นะครับ การประกอบงานดีมากๆเลยนะครับ เนียนกริบเลย การออกแบบเนี่ยจะมาในโทนดำแล้วก็แซมด้วยเทาแดง ดูดุดันดีเลยนะครับ โลโก้ของเขาเนี่ยเป็นแบบปั๊มนะครับ ไม่ใช่แบบติดสติ๊กเกอร์ ซึ่งทำให้ดูดีมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แบบ brushless ไร้แปรงถ่านนะครับ ใช้งานแบบทนทานแน่นอน มาดูที่ด้ามมือจับนะครับ เขาก็ทำการหุ้มยางกันลื่นมาให้ ซึ่งทำให้เวลาที่เราจับใช้งานเนี่ยจะกระชับมือไม่ลื่นหลุดได้ง่ายเลย แล้วตัวเครื่องเนี่ยเล็กมากๆเลยนะครับ เทียบกับฝ่ามือนะครับเห็นไหมครับผม อย่างเล็กเลย น้ำหนักเนี่ยเบานะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้น ส่วนอื่นนะครับก็ดูดีนะครับ ด้านท้ายเขาก็จะติดสายคล้องมาให้ด้วยนะครับ สามารถหิ้วหรือว่าห้อยก็ได้ แล้วก็จะมีตะขอสำหรับเกี่ยวห้อยกางเกง แล้วก็เข็มขัดเวลาทำงานมาให้ด้วย ต่อไปนะครับมาดูแบตเตอรี่กันครับผม แบตเตอรี่เนี่ยเขาใส่กล่องมาให้อย่างดีเลยนะครับ ให้แบต ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์มาหนึ่งก้อน แล้วก็มีคู่มือเกี่ยวกับแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ แท่นชาร์จแบตเตอรี่ของ TEH เนี่ยครับเป็นแบบ fast charge นะครับ หรือว่าชาร์จเร็ว ชาร์จได้สูงนะครับ สองจุดสาม แอมป์ แบต สอง แอมป์เนี่ยชาร์จแป๊บเดียวนะครับก็เต็มแล้ว มาพร้อมกับคู่มือกำกับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวแบตเตอรี่นะครับใส่ในตัวเครื่องแล้วลองมาฟังเสียงกันดูนะครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆ เสียงนิ่มเลยนะครับ แล้วรุ่นนี้ติดไฟ แอล อี ดี ที่หัวเครื่องนะครับ สามารถทำงานในกลางคืนหรือว่าในที่มืดได้เลย ไฟเนี่ยสว่างมากๆเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะมาใส่ตะขอข้างเครื่องสำหรับห้อยแขวนที่กางเกงแล้วก็เข็มขัด ซึ่งเราสามารถใส่ได้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะถนัดมือไหนนะครับ ผมเนี่ยถนัดมือซ้ายก็จะติดเอาไว้ทางด้านนี้ครับผม ใส่ง่ายนะครับ แค่เอาเสียบในล็อกแล้วก็ขันน็อตให้แน่นก็เรียบร้อย หัวจับดอกนะครับ จะเป็นขนาด หนึ่งทับสี่ จับดอกก้านแฮกเนี่ยได้หมดเลย เวลาที่เราใส่ดอกไขควงก็แค่ดันเข้าไปนะครับ ให้เข้าล็อก แล้วก็เวลาเอาออกเนี่ยก็ ดันแหวนสปริงมาทางด้านหน้าแล้วก็ดึงออกได้เลย ก็ง่ายๆครับผมแบตเตอรี่ ที อี เอช นะครับเป็นแบบลิเธียมไอออนคุณภาพสูง ก้อนนี้นะครับ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ความจุ สอง แอมป์ โลโก้ข้างแบตเตอรี่นะครับเป็นแบบงานปั๊มนะครับ ดูดีมีมาตรฐาน มีปุ่มในการเช็คสถานะไฟแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ด้านใต้แบตเตอรี่นะครับ สีแดงๆนี่นะครับผมก็จะเป็นยางกันลื่นนะครับ เมื่อเราวางกับพื้นเนี่ยก็เกาะพื้นได้ดีเลย ทีนี้เราจะมาดูโหมดฟังก์ชันการทำงานต่างๆกันครับผมโดยจะมีปุ่มปรับโหมดเนี่ยอยู่สองด้าน ด้านซ้ายเนี่ยปรับได้สี่โหมดนะครับ เป็นโหมดเกี่ยวกับการเจาะต่างๆ ส่วนทางด้านขวานะครับก็จะเป็นโหมดปรับแรงบิดรอบแล้วก็อัตราการกระแทก ซึ่งมีด้วยกันสี่ระดับนะครับ สำหรับแรงบิดอันดับแรกนะครับจะอยู่ที่ หกสิบ นิวตันเมตร หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที อัตราการกระแทกนะครับ ศูนย์ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ครั้งต่อนาที ระดับที่สองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร หนึ่งพันเก้าร้อย รอบต่อนาที สองพันสองร้อย ครั้งต่อนาทีระดับที่สามนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที อัตราการกระแทกนะครับ สามพัน ครั้งต่อนาที ระดับที่สี่สูงสุด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร สามพันสองร้อย ครั้งต่อนาที อัตราการกระแทก สี่พัน ครั้งต่อนาที ส่วนด้านปรับระดับโหมดเจาะนะครับ โหมดแรกเนี่ยใช้เจาะไม้ทั่วไป โหมดที่สองใช้เจาะเหล็กบางนะครับ แล้วก็โหมดที่สามเจาะเหล็กแบบหนาเลยส่วนโหมดที่สี่นะครับก็จะเป็นโหมด Auto Stop นะครับหรือว่าโหมดกันน็อตตก โดยจะใช้งานเฉพาะการขันออกเท่านั้นนะครับ เวลาที่จะใช้งานเนี่ยก็ต้องมากดที่ปุ่มตรงใต้เครื่องตรงนี้นะครับ ไฟก็จะแสดงขึ้นมา เวลาที่เราขันสกรูหรือว่าน็อตออกมาแล้วนะครับ ตัวรอบของเครื่องนี้ก็จะหมุนจากเร็วมา slow แบบนี้ ซึ่งเวลาที่เราใช้งานในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ต้องปรับระดับและโหมดเนี่ยให้เหมาะสมในการทำงานด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปทดสอบการทำงานของไขควงกระแทกไร้สาย ที อี เอช รุ่นนี้กันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะมาใช้โหมดเจาะไม้กันก่อนเลย ระดับแรงบิดนะครับ ผมก็จะใช้ระดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะมายิงสกรูสองนิ้วกันก่อนแรงโคตรดีเลยนะครับผมอัดจนจมเลย อย่างนี้นะครับ สกรูสั้นๆก็ยิงได้ง่ายๆเลยครับ ไม่มีปัญหา เนี่ยดูครับผมเข้าแบบสบายๆ อ่ะเดี๋ยวมายิงสกรูสามนิ้วครึ่งกันนะครับนี่ผมใช้แค่แรงบิดระดับที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ผมก็สามารถยิงเข้าได้แบบง่ายๆเลย แจ๋วมาก มายิงกันอีกสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นสกรูใหญ่หัวหกเหลี่ยมทีนี้ถ้าใครมีดอกสว่านก้านแฮกหกเหลี่ยมนะครับ ก็สามารถเอามาเจาะไม้ได้เลยนะครับเนี่ย ต่อไปก็จะมาลองเจาะเหล็กแบบบางกันดูนะครับ เหล็กตัวเสียเนี่ยนะครับผมหนาสองมิล ผมก็จะทำการปรับมาที่โหมดที่สองนะครับ เป็นโหมดเจาะเหล็กบาง ลองมายิงสกรูปลายสว่านกันดู ก็เจาะเข้าได้ง่ายเลยนะครับ ต่อไปก็ลองมายิงเหล็กหนากันมั่งนะครับ เราปรับมาที่โหมดที่สามนะครับ เจาะเหล็กหนา เหล็กฉากนะครับ หนาเกือบห้ามิลเลย เดี๋ยวลองมายิงกันดู แจ๋วเลยครับผม เข้านิ่มๆ ต่อไปก็มาที่โหมด Auto Stop นะครับ แล้วก็สามารถคลายน็อตที่ขันแน่นๆเนี่ยออกได้แบบง่ายๆเลยนะครับ จะขันออกขันเข้าก็ได้ ผมก็ได้ทำการทดสอบการใช้งานเบื้องต้นให้ดูกันไปแล้วนะครับผม ก็เป็นไขควงกระแทกไร้สายอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งเจาะแล้วก็ขัน สเปคตัวเครื่องเนี่ยครอบคลุมการใช้งานได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงอย่างที่คิดนะครับผม โดยเริ่มต้นจาก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งทาง ที อี เอช นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบเครื่องเปล่า แล้วก็แบบรวมแบตเตอรี่ สอง แอมป์หรือว่าแบตเตอรี่ สี่ แอมป์เราก็สามารถเลือกซื้อหาในแบบที่เราต้องการมาใช้งานได้เลยนะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจไขควงกระแทกไร้สาย ที อี เอช รุ่นนี้นะครับ อยากจะสั่งซื้อมาใช้งาน ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ สาม ช่องทางนะครับ ก็คือแท็กผลิตภัณฑ์สินค้าด้านล่างของคลิปนี้นะครับใน description หรือในช่องคำอธิบายของคลิปนี้ หรือเราจะดูที่ต้นคอมเมนต์ที่ผมได้ทำการปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อมาใช้งานกันได้เลยครับผม และเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดสินค้าอื่นๆของ ที อี เอช หรือติดตามข่าวสารต่างๆของแบรนด์เครื่องมือช่าง ที อี เอช ได้ทางเพจของแบรนด์นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ทำการทิ้งรายละเอียดไว้ให้ทางด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้ ก็มีเครื่องมือช่างให้ซื้อหามาไว้ใช้งานเยอะแยะมากมายเลยนะครับ น่าสนใจมากๆ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวไขควงกระแทกไร้สาย ที อี เอช LID สองสามศูนย์ รุ่นโฉมใหม่ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ